Best Couple คู่จิ้นขวัญใจมหาชนนะครับ ได้แก่ เต๋และโอเอ๋วจากแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 1ครับ ซึ่งได้รับการโหวตไปถึง 50%ครับ
รางวัลชิ้นใหญ่ พรุ่งนี้หยุดติว1 วัน
เอ้า แล้วจะอ่านทันเหรอ
อ่านหนังสือทุกวันใช่จะดีซะหน่อย สมองอ่ะมันต้องพักบ้าง
Yes. Yes. Yes.
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับรางวัล Best Couple Award จาก Line TV Award 2021 นะครับผมก็จริงๆผมกับพีพีก็รู้จักกันมานานนะครับผมแล้วก็มีการเดินทางร่วมกันมาเยอะทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการทำงานนะครับผมก็จริงๆรู้สึกดีใจเพราะว่าจริงๆแปลรักฉันด้วยใจเธอก็เป็นอีก check mark ใหญ่หนึ่งของเราที่เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนเราอะไรเงี้ยแล้วก็โหวตให้เราได้รับรางวัลนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆครับ
ขอบคุณนะครับ So we would like to say thank you to Line TV Award and all Thai and international fans for voted for us. So this character make us to have a lot of opportunity in life and work, and most importantly, we have a chance to meet you guys. So thank you so so much for voted for us, and I have to say thank you to Billkin to make a Teh and Oil being the best Teh and Oil. Thank you.
Thank you.
น้องทั้งคู่ต้องบอกว่าเป็น The Best เต๋และโอเอ๋วจริง ๆ นะครับ คือเล่นได้อินมากไม่ว่าเขาจะหัวเราะร้องไห้ มีความสุขความทุกข์ทุกอย่างเล่นได้แบบว่าสมบทบาทจริง ๆ คนดูแล้วก็รู้สึกว่าอินตามไปทุกอารัมภบทเลยทีเดียว เพราะทั้งคู่มากกว่าคำว่า couple ครับเขาเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากจริง ๆ ผมขอเป็นตัวแทนของแฟน ๆ นะครับ แสดงความยินดีกับบิวกิ้น พีพีและทีมงานผู้ผลิตซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ